เอาเค้กครูเอาเค้กได้อร่อย
ส่งข่าวไปยังพี่น้องชาวบ้านหาดกำแพงครับหลังจากพิธีการเสร็จแล้ว ขอแรงครับท่านพระครูขอแรงพี่น้องช่วยส่งเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย อย่าต้องให้เสร็จวันนี้ครับ พรุ่งนี้เรามีงานนะพรุ่งนี้เรามีงานกันเดี๋ยวขอแรงด้วยนะอย่ารีบกลับบ้านนะครับ ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน เก็บของต่างๆส่งให้เข้าที่นะส่งเข้าที่ขอบคุณครับ
ให้ลูกชายมั้งเหรอ กินแตงโมดีกว่า กินแตงโมเรานี่แหละดีที่สุด